ในวันที่ แปด กันยายนที่จะถึงนี้ SteelRising เกมแนว Souls-like ที่หยิบยกประวัติศาสตร์นองเลือดเมื่อครั้งปฏิวัติฝรั่งเศสมาดัดแปลง ก็จะได้เปิดให้เล่นกันแล้ว โดยสำหรับคนที่ทำการ pre-order ตัวเกมล่วงหน้าแล้ว สามารถที่จะเข้าไปทดลองเล่นในตัว Closed Beta ของเกมได้แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา อันที่จริงตัวผมเองก็กะจะมานั่งทำคลิปความรู้สึกหลังจากที่ได้ลองเล่นตัวเกมในช่วง Closed Beta ไปแล้ว แต่ทำไปทำมากว่าจะได้ทดลองเล่นก็ปาเข้าไปวันที่ สอง กันยาแล้วเพราะฉะนั้นอีกไม่กี่วันตัวเกมก็จะเปิดให้เล่นกันแล้ว ดังนั้นข้ามตรงนี้ไปแล้วไปคุยกันทีเดียวในวันที่เกมเปิดแล้วกันครับ แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของตัวเกมนี้ก็คือ การที่ทีมงานได้นำประวัติศาสตร์ในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศสมาดัดแปลงในเกมของพวกเขา ซึ่งตรงนี้มันดูน่าสนใจไม่น้อยว่าเนื้อเรื่องภายในเกมนั้นจะถูกดัดแปลงออกมาแบบไหน ดังนั้นเพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสก่อนที่จะเล่นตัวเกมจริง วันนี้เราไปทำความรู้จักคร่าวๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ปฏิวัติฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า กันครับ สวัสดีครับ ผม BebornIX คลิปนี้การปฏิวัติฝรั่งเศส เรื่องราวต้นแบบของเกม SteelRising
My rightful enjoyment is being challenged.
You're no more human than the machines that laid waste to this city.
She's not like the others. She's capable of speech and reason.
Soon, however, those who bear love for their country in their hearts will be ready to fight again. More brave citoyens will surely join us soon. Alors, can we count on your support?
The king must be stopped.
I couldn't agree more, madame.
มูลเหตุของการลุกฮือของการปฏิวัติฝรั่งเศสนั้นยังคงเป็นที่โต้เถียงกันมาอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่นักประวัติศาสตร์หลายคนก็ชี้ไปในเรื่องของปัจจัยทางเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ของฝรั่งเศสในยุคนั้น รวมถึงปัญหาความอดอยากของประชาชนกลุ่มที่ยากจนที่สุดในประเทศ อันเนื่องมาจากวิกฤตการขึ้นราคาของขนมปัง ที่เป็นอาหารสามัญของฝรั่งเศสที่พุ่งสูงขึ้น จากการเก็บเกี่ยวธัญพืชที่ให้ผลผลิตไม่ดีมาหลายปีติดต่อกันอีกทั้งนักประวัติศาสตร์หลายคนยังชี้อีกด้วยว่า เป็นเพราะความไม่พอใจในตัวของพระนางมารีอองตัวเนตที่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยเป็นอย่างมาก ส่วนทางกับวิกฤตทางเศรษฐกิจของฝรั่งเศสที่กำลังถดถอยอยู่ในช่วงเวลานั้น รวมถึงเรื่องที่ฝรั่งเศสนั้นสูญเสียค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมากในการทำสงคราม เจ็ด ปี และสงครามปฏิวัติอเมริกา โดยสงครามใหญ่ทั้งสองนั้นได้ก่อหนี้อันมหาศาลให้กับตัวของประเทศฝรั่งเศส อีกทั้งยังทำให้ฝรั่งเศสนั้นสูญเสียพื้นที่อาณานิคมในอเมริกาเหนือไป ยิ่งทำให้เศรษฐกิจภายในฝรั่งเศสนั้นตกต่ำลงไปอีก และอีกปัจจัยที่น่าจะสำคัญไม่แพ้กัน หรือไม่ก็อาจจะสำคัญที่สุด ก็คือการที่ประชาชนเริ่มมีความตื่นตัวทางการเมืองมากยิ่งขึ้น การรู้หนังสือในหมู่ราษฎรเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเมื่อประชาชนเริ่มคิดเองได้และฉลาดมากยิ่งขึ้น การที่ชนชั้นปกครองหรือขุนนางจะกดขี่พวกเขานั้น ก็เป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้น ทางการฝรั่งเศสนั้นพยายามที่จะแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจที่มีอยู่ในตอนนี้โดยการเก็บภาษีเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ทว่าลักษณะการเก็บภาษีนั้นเป็นการเก็บภาษีแบบถดถอยที่หมายความว่าหากคุณยิ่งมีรายได้สูงมากเท่าไหร่คุณก็จ่ายภาษีน้อยลงเท่านั้นซึ่งวิธีการเก็บภาษีแบบนี้ก็ยิ่งสร้างความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมให้กับฝรั่งเศสมากยิ่งขึ้นไปอีกในเรื่องการเก็บภาษีแบบนี้หลายคนอาจจะมองว่าพวกนักปกครองในตอนนั้นมันโง่กันหรือเปล่าไปรีดเลือดกับคนไม่มีและอุ้มชูพวกที่รายได้สูงนี่นะ คือผมจะอธิบายตามนี้ครับในยุคสมัยนั้นสิทธิ์ขาดในพื้นที่ต่างๆนั้นเป็นของชนชั้นปกครองอย่างพวกขุนนางอย่างสิ้นเชิงทำให้คนพวกนี้ค่อนข้างมีอิทธิพลอย่างมากซึ่งถึงแม้ว่ากษัตริย์จะมีอำนาจสูงสุดภายในประเทศก็ตามแต่พวกขุนนางที่มีอิทธิพลมากๆนั้นมักจะมีกลุ่มพันธมิตรและพวกพ้องอย่างพ่อค้าที่ร่ำรวยหรือไม่ก็นักบวชของศาสนาจักรคอยเล่นเกมการเมืองกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วดังนั้นชนชั้นปกครองทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตัวกษัตริย์หรือแม้กระทั่งคนออกกฎหมายก็พยายามจะหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งกับคนพวกนี้หวยก็เลยไปออกกับกลุ่มชนชั้นรากหญ้าอย่างประชาชนที่ไม่มีปากมีเสียงเท่าไหร่ในเรื่องนี้แต่ถึงแม้พวกเขาจะไม่พอใจพวกเขาก็ทำอะไรมากไม่ได้ อย่างในรูปที่ผมโชว์ให้ดูอยู่นี้เป็นรูปล้อเลียนสภาพสังคมในฝรั่งเศสขณะนั้นที่ฐานันดรที่สามหรือประชาชนกำลังแบกฐานันดรที่สองหรือขุนนางและฐานันดรที่หนึ่งหรือนักบวชอยู่ซึ่งรูปนี้ก็แสดงให้เห็นถึงสภาพสังคมโดยรวมของฝรั่งเศสได้เป็นอย่างดี ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ พระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกขึ้นครองราชย์ท่ามกลางวิกฤตการคลังของฝรั่งเศสที่อยู่ในสภาวะแทบล้มละลายขุนนางคลังเอกมากมายพยายามที่จะแก้ปัญหาวิกฤตการคลังในครั้งนี้โดยการแก้ไขการเก็บภาษีแบบถดถอยที่สร้างภาระให้กับประชาชนมากเกินไปรวมถึงการพยายามยกเลิกการงดเว้นภาษีของชนชั้นขุนนางแต่ทว่านโยบายแก้ปัญหาหลายๆฉบับก็ถูกปัดตกในที่ประชุมเนื่องโดยการเข้าไปขัดผลประโยชน์และเอกสิทธิ์ของเหล่าขุนนางมากเกินไปหลายคนจึงถูกบีบให้ลาออกหรือไม่ก็ชิงลาออกไปเพื่อรักษาชีวิตตัวเองจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า พระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกได้มีพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสภาฐานันดรที่พระราชวังแวร์ซายประกอบไปด้วยฐานันดรที่หนึ่งนักบวช ฐานันดรที่สองขุนนางและสุดท้ายฐานันดรที่สามประชาชนโดยเป็นการเปิดประชุมสภาฐานันดรครั้งแรกของฝรั่งเศสหลังจากครั้งล่าสุดในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ หรือก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีหรือเกือบจะสองศตวรรษโดยมีฐานันดรที่หนึ่งหรือนักบวชเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้สามร้อยสามคน ฐานันดรที่สองหรือขุนนางเข้าร่วมการประชุมสองร้อยเก้าสิบเอ็ดคนและฐานันดรที่สามประชาชนเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้หกร้อยสิบคน ฐานันดรแรกนั้นเป็นตัวแทนของนักบวชราว หนึ่งแสน คนทั่วฝรั่งเศสและถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินราว สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศทั้งยังได้รับสิทธิ์จัดเก็บภาษีจากชาวไร่ที่ใช้ประโยชน์เหนือที่ดินฐานันดรที่สองเป็นตัวแทนของขุนนางที่มีจำนวนอยู่ราว สี่แสน คนถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินราว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศได้รับบรรณาการและค่าเช่าจากชาวไร่เป็นการตอบแทนฐานันดรที่สามเป็นผู้แทนของเหล่าไพร่หรือประชาชนที่มีจำนวนราว ยี่สิบแปด ล้านคนกว่าครึ่งของผู้แทนฐานันดรที่สามนั้นเป็นข้าราชการท้องถิ่นหรือไม่ก็นักกฎหมายผู้มีการศึกษา การประชุมจัดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมในปีเดียวกัน ที่ประชุมเสนอให้ใช้ระบบการลงคะแนนแบบฐานันดรและหนึ่งเสียง หรือก็คือทั้งสภาจะมีการโหวตเพียง สาม เสียงเท่านั้น ซึ่งนั่นทำให้ฐานันดรที่ สาม นั้น ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนมากกว่า แต่ก็มีสิทธิ์มีเสียงในสภาเพียงหนึ่งในสามเท่านั้นทำให้การลงเสียงของพวกเขานั้น ไม่ว่าจะทำยังไง ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะอีกสองฐานันดรได้ ผู้แทนฐานันดรที่ สาม ชี้ให้เห็นถึงความไม่เป็นธรรมในการออกเสียงโหวตและเสนอให้โหวตหนึ่งคนต่อหนึ่งเสียงแทน แต่สุดท้ายข้อเสนอของเขาก็ถูกปัดตกไป ฐานันดรที่ สาม ไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงได้ถอนตัวออกจากที่ประชุม และไปตั้งสภาของตนเองในนาม สมัชชาแห่งชาติ กลุ่มสมัชชาแห่งชาติรวมตัวกันที่โถงเดตาในพระราชวังแวร์ซายพร้อมประกาศจุดยืนว่าเป็นอิสระจากองค์กรอื่น และมีเพียงสภาของพวกตนเท่านั้น ที่มีอำนาจในการแก้ไขกฎหมายภาษี เนื่องจากพวกเขาไม่ไว้วางใจในการทำงานของราชสำนักที่สนับสนุนเพียงนักบวชและขุนนางเท่านั้น พระเจ้าหลุยไม่พอใจการกระทำของสมัชชาแห่งชาติ จึงสั่งให้ทหารหลวงปิดตายโถงเดตา ที่ใช้เป็นที่ประชุมของสมัชชาแห่งชาติ และเมื่อพบว่าโถงเดตาถูกปิดเหล่าสมาชิกสมัชชาแห่งชาติก็ได้ย้ายไปรวมกันที่สนามเชอเต็มโปม และร่วมกันประกาศคำปฏิญาณสนามเทนนิส โดยมีเนื้อหาว่าจะไม่มีวันแตกแยก และจะรวมตัวกันไม่ว่าที่แห่งหนใด หรือสถานการณ์ใดก็ตาม จนกว่ารัฐธรรมนูญแห่งอาณาจักรจะถูกตรีตาขึ้น ความพยายามที่จะทำให้สมัชชาแห่งชาติหมดความชอบธรรมและเป็นโมฆะของพระเจ้าหลุยนั้นไม่ประสบความสำเร็จจนในที่สุดพระองค์ก็ได้ยอมรับอำนาจของสมัชชาแห่งชาติในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สมัชชาแห่งชาติได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนชาวปารีสและเมืองอื่นๆอย่างท่วมท้น เมื่อพระเจ้าหลุยยอมรับสถานะของสมัชชาแห่งชาติแล้ว พระองค์ทรงขอให้อีกสองฐานันดรที่เหลือเข้าร่วมประชุม ซึ่งไม่นานหลังจากนั้นเกินครึ่งของฐานันดรที่หนึ่งหรือนักบวชก็ยอมเข้าร่วมประชุมกับสมัชชาแห่งชาติ ในขณะที่ฐานันดรที่สองหรือขุนนาง มีผู้ที่ยอมเข้าร่วมเพียง สี่สิบเจ็ด คนเท่านั้นในวันที่ เก้า กรกฎาคม สภาสมัชชาแห่งชาติได้เปลี่ยนชื่อเป็น สภาร่างรัฐธรรมนูญแห่งชาติ ทำหน้าที่เป็นฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ และผู้ร่างรัฐธรรมนูญในสภาเดียว กองทัพหลวงมีการจัดจ้างทหารรับจ้างต่างชาติเข้ามาเป็นจำนวนมาก ทั้งที่มาจากสวิตและเยอรมัน เนื่องด้วยราชสำนักมองว่าทหารต่างชาตินั้นสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่าทหารฝรั่งเศส หากว่าต้องลงมือกับคนชาติเดียวกัน อีกทั้งพระเจ้าหลุยที่ สิบหก ยังได้ทำการปลดนายชักแนแก่ ผู้ดำรงตำแหน่งขุนคลังเอก และมุขมนตรีแห่งรัฐที่มีอำนาจเทียบเท่ากับนายกรัฐมนตรีออกในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ซึ่งชักแนแกนั้นเปรียบเสมือนตัวแทนแห่งฐานันดรที่ สาม และหลังจากที่ข่าวการปลดชักแนแกลงจากตำแหน่งได้แพร่สะพัดไปทั่วกรุงปารีสในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมรวมเข้ากับเรื่องที่ราชสำนักได้ตรึงกำลังเอาไว้อย่างมากในหลายจุด ทำให้ประชาชนมองว่าพระเจ้าหลุยนั้นคิดจะใช้กำลังทหารในการล้มล้างสภาร่างรัฐธรรมนูญแห่งชาติ ทำให้ประชาชนชาวปารีสออกมาชุมนุมกันนับหมื่นที่ลานหน้าพระราชวังหลวง นักสื่อสารมวลชนนามว่ากามีแดมูแลงได้ประกาศเอาไว้ว่าราษฎรทั้งหลายจะมัวเสียเวลาไม่ได้อีกแล้ว สำหรับผู้รักชาติการปลดเนแกมันคือเสียงระฆังหลางหลายของวันเซนต์บาโทโลมิวนี่เอง คืนนี้ทหารสวิสและเยอรมันทั้งหมดจะเคลื่อนพลออกมาจากลานซองเดอมาร์กมาฆ่าพวกเราตายทั้งหมดทางรอดเดียวที่เหลืออยู่คือจับอาวุธ เช้าของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมชาวปารีสบุกเข้าไปยังออแตเดแซงวาลีสคลังแสงของกองทัพได้ยึดปืนยาวจำนวน สามหมื่น กระบอกมาได้แต่ทว่าทั้ง สามหมื่น กระบอกนั้นกลับไม่มีกระสุนอยู่เนื่องจากผู้ดูแลของออแตเดแซงวาลีสนั้นสั่งย้ายดินปืนไปเก็บรักษาเอาไว้ที่คุกบัสตีไม่กี่วันก่อนหน้าแล้วชาวเมืองทั้งหมดจึงมุ่งหน้าไปยังคุกบัสตีแล้วทำการล้อมเอาไว้พร้อมกับยื่นคำขาดให้คุกรื้อถอนปืนใหญ่และส่งมอบดินปืนทั้งหมดให้ประชาชนโดยหลังจากนั้นได้เกิดการปะทะจนถึงช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีประชาชนก็สามารถบุกเข้าไปในคุกบัสตีและทำการยึดอาวุธและดินปืนได้สำเร็จก่อนที่จะพากันกลับไปตั้งมั่นที่ออแตเดแซงวาลีสโดยกองกำลังทหารต่างชาติที่ตรึงกำลังอยู่ที่ซองเดอมาร์กนั้นไม่ได้เข้าแทรกแซงแต่อย่างใด เช้าวันที่ สิบห้า กรกฎาคมพระเจ้าหลุยส์ทรงทราบข่าวการทลายคุกบัสตีก็เกิดหวาดเกรงความรุนแรงจากฝูงชนจึงทรงแต่งตั้งนายพลเดลาฟาเยตวีรบุรุษสงครามปฏิวัติอเมริกาเป็นผู้บัญชาการกองอารักษ์ชาติเพื่อรักษาความเป็นระเบียบภายใต้อำนาจสภาอีกด้านหนึ่งผู้แทนชาวปารีสจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนนำโดยชองซิลแวงบายีก็ได้จัดตั้งคณะปกครองกรุงปารีสที่มีชื่อว่านครบาลปารีสโดยยินยอมที่จะเชื่อฟังสภาร่างรัฐธรรมนูญแห่งชาติพระเจ้าหลุยส์ทรงเรียกเนแกกลับมาดำรงตำแหน่งในวันที่ สิบหก กรกฎาคมเนแกได้เข้าพบปะประชาชนที่ออแตเดอแซงวาลีสซึ่งถูกประดับไปด้วยธงไตรรงค์แดงขาวน้ำเงินและในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมพระเจ้าหลุยส์ก็ทรงเสด็จเยือนปารีสด้วยตัวของพระองค์เองพร้อมกับยอมรับธงไตรรงค์เป็นธงชาติของฝรั่งเศสทำให้เกิดความสมานฉันท์ขึ้นชั่วคราวระหว่างทั้งสองฝ่าย ในเดือนสิงหาคมร่างประกาศสิทธิมนุษยชนและพลเมืองก็ได้รับความเห็นชอบจากสภาร่างรัฐธรรมนูญแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า มาตราที่หนึ่งว่า มนุษย์ทั้งหลายเกิดมาและทรงไว้ซึ่งเสรีภาพและความเสมอภาคเท่าเทียมกันในสิทธิประการต่างๆความแตกต่างทางสังคมไม่ว่าจะอยู่ในลักษณะเช่นไรก็ตามจะมีขึ้นได้ก็แต่เพื่อผลประโยชน์มหาชนร่วมกันเท่านั้น ในวันที่ ห้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า สตรีจำนวน เจ็ดพัน ถึง เก้าพัน คนเดินขบวนจากปารีสไปยังพระราชวังแวร์ซายอันมีเหตุมาจากวิกฤตเศรษฐกิจที่ร้ายแรงได้ส่งผลกระทบต่อสตรีที่มีหน้าที่หาอาหารให้สามีและสมาชิกครอบครัวพวกเธอมองเห็นงานเลี้ยงอันใหญ่โตฟุ่มเฟือยในราชสำนักในขณะที่พวกเธอเองกลับอดอยากจึงได้พากันเริ่มเดินขบวนสู่แวร์ซายพร้อมด้วยอาวุธปืนและปืนใหญ่ที่ยึดมาจากออแตเดอแซงวาลีสและการทลายคุกบัสตีเมื่อสองเดือนก่อนหน้าเดินเท้าไปยังพระราชวังแวร์ซายโดยหวังจะควบคุมตัวกษัตริย์กลับปารีส และเมื่อมาถึงพวกเธอก็พบผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งที่มาถึงก่อนหน้าแล้วสมาชิกสภาบางส่วนออกมาเชิญพวกเธอให้เข้ามาหลบฝนในที่ประชุมเหล่าฝูงชนต่างนั่งพักบนรถม้าของสมาชิกสภาเพื่อบรรเทาความเหน็ดเหนื่อยแกนนำของพวกเธอกล่าวกับผู้แทนในสภาร่างรัฐธรรมนูญว่าพวกเธอมาล้อมที่นี่เพื่อขอขนมปังเพียงเท่านั้น ประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญนำตัวแกนนำผู้ชุมนุมจำนวนหกคนเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยซึ่งพระเจ้าหลุยเองก็แสดงความเห็นใจและปลอบประโลมพวกเธอจนบางคนถึงกับล้มลงร้องไห้บนพื้นพระเจ้าหลุยทรงสัญญาว่าจะทำการปันอาหารส่วนหนึ่งเพื่อทำการช่วยเหลือฝูงชนบางส่วนจึงรู้สึกพอใจและทำการเดินเท้ากลับปารีส ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งคิดว่าพระองค์ทรงรับปากส่งๆไปแบบนั้นจึงทำให้พวกเขาตัดสินใจที่จะชุมนุมต่อไปโดยพระเจ้าหลุยเองก็รู้สึกถึงความอันตรายที่รายล้อมพระองค์จึงทรงประกาศยอมรับกฤษฎีกาสิงหาคมที่เป็นกฎหมายยกเลิกระบบศักดินาในเวลาหกโมงเย็นของวันนั้นโดยไม่มีเงื่อนไขเพื่อคลายความไม่พอใจของฝูงชน เช้าวันต่อมาผู้ประท้วงบางส่วนค้นพบประตูขนาดเล็กของพระราชวังที่ไม่มียามเฝ้าพวกเขาจึงแอบเข้าไปในเขตพระราชวังเพื่อตามหาพระนางมารีอองตัวเนตพระราชินีของฝรั่งเศสเพื่อทำการสังหารพระนางจนได้ปะทะเข้ากับกลุ่มราชองครักษ์ในวังหลวงจนทำให้ผู้บุกรุกถูกยิงตายไปหลายคนจากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผู้ชุมนุมไม่พอใจและบุกเข้าไปยังเขตพระราชฐานจนราชองครักษ์รับมือไม่ไหวและถูกฆ่าตายอย่างน้อยหนึ่งนายทำให้นายพลลาฟาเยตที่เป็นทหารที่เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่ายต้องเข้ามาห้ามปรามและเป็นตัวกลางในการคลี่คลายสถานการณ์นายพลลาฟาเยตเสนอให้พระเจ้าหลุยย้ายไปอยู่ใกล้ๆกรุงปารีสโดยหวังว่าการใกล้ชิดกับประชาชนนั้นจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นแต่ทว่าหลังจากเหตุการณ์นี้พระเจ้าหลุยก็ตกอยู่ในสถานะอารมณ์เศร้าหมองและเป็นอัมพาตทางจิตใจทำให้อำนาจทางราชการแผ่นดินตกไปอยู่ในมือของพระนางมารีอองตัวเนต การร่างกฎหมายสิทธิมนุษยชนและพลเมืองรวมไปถึงการปฏิรูปต่างๆเป็นไปอย่างราบรื่นจนกระทั่งมิถุนายนปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด มีข่าวลือว่าพระนางมารีอองตัวเนตติดต่อกับจักรพรรดิเลโอโปลด์ที่สองแห่งจักรวรรดิโรมันผู้เป็นพระเชษฐาเพื่อยกกองทัพมาตีฝรั่งเศสและคืนอำนาจให้กับราชวงศ์พระเจ้าหลุยตัดสินใจไม่หนีออกนอกประเทศแต่เลือกที่จะหนีไปยังชายแดนตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งที่นั่นมีนายทหารผู้จงรักภักดีอย่างนายพลบูเยคอยให้การช่วยเหลือพระองค์พระเจ้าหลุยและพระนางมารีอองตัวเนตนั้นหลบหนีออกจากพระราชวังตุยเดอรีในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่ก็ถูกจับได้ที่เมืองวาเลนในวันต่อมาโดยจากเหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้ความเชื่อถือในตัวพระองค์จากประชาชนลดลงเป็นอย่างมาก สมาชิกส่วนใหญ่ของสภาร่างรัฐธรรมนูญแห่งชาติยังคงต้องการให้ใช้ระบอบการปกครองแบบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญมากกว่าระบอบสาธารณรัฐแต่ถึงอย่างนั้นพระเจ้าหลุยเองก็ไม่มีบทบาทไปมากกว่าหุ่นเชิดพระองค์ถูกบังคับให้ปฏิญาณตนต่อรัฐธรรมนูญและให้ถือว่าสละพระราชสมบัติโดยอัตโนมัติแต่ถึงพระเจ้าหลุยจะประกาศสละราชสมบัติแล้วก็ตามประชาชนชาวปารีสก็ไม่ได้พอใจในตัวของพระองค์พวกเขามองว่าพระเจ้าหลุยนั้นถือได้ว่าสละราชสมบัติตั้งแต่ครั้งที่พระองค์พยายามจะหลบหนีแล้ว จากการประกาศสละราชสมบัติทำให้เกิดความวุ่นวายมากมายในเมืองปารีสนายกเทศมนตรีชองปีแยร์บายีได้ประกาศกฎอัยการศึกเพื่อควบคุมสถานการณ์จนในที่สุดกองอารักษ์แห่งชาติที่นำโดยนายพลเดลาฟายัตก็ได้เข้ามารักษาความสงบฝูงชนพยายามที่จะปาก้อนหินใส่กองอารักษ์แห่งชาติในช่วงแรกโดยที่กองอารักษ์แห่งชาติก็พยายามห้ามปรามโดยการยิงปืนขึ้นฟ้าแต่ก็ไม่เป็นผลนายกเทศมนตรีบายีจึงออกคำสั่งให้ยิงเข้าใส่ฝูงชนเป็นเหตุให้ประชาชนหลายสิบคนเสียชีวิตโดยเหตุการณ์ครั้งนี้ถูกเรียกขานกันว่าการสังหารหมู่ชองมาร์ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ ทางการก็ได้เดินหน้าปราบปรามสมาคมสาธารณรัฐนิยม หรือกลุ่มฝักใฝ่การปกครองแบบสาธารณรัฐ จากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้นายชองปีแยบายีเสื่อมความนิยมลงอย่างรวดเร็ว เขาจึงตัดสินใจลาออกจากนครบาลปารีสในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ในขณะที่ภายในฝรั่งเศสนั้นกำลังวุ่นวาย เหล่าราชวงศ์ของยุโรปในเวลานั้น นำโดยพระเจ้าฟรีดริชวิลเฮมที่สองแห่งปรัสเซีย จักรพรรดิเลโอโปลด์ที่สองแห่งโรมัน ตลอดจนพระอนุชาของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหก ได้ร่วมมือกันออกคำประกาศของดยุคแห่งบราวชไวโดยมีเป้าหมายให้ปล่อยตัวพระเจ้าหลุยส์และทำการยุบสภาร่างรัฐธรรมนูญแห่งชาติของฝรั่งเศส และหากไม่ปฏิบัติตามจะทำการส่งกองทัพเข้าโจมตีฝรั่งเศสในทันที แต่ทว่าคำประกาศเหล่านั้นชาวฝรั่งเศสก็หาได้สนใจไม่ แถมยังมีการทำภาพล้อเลียนคำประกาศนี้อย่างเปิดเผยอีกด้วย โดยคำประกาศของดยุคแห่งเบลชไวนั้นยิ่งทำให้สถานการณ์ของราชวงศ์ของฝรั่งเศสเลวร้ายยิ่งขึ้น นครบาลปารีสไม่เชื่อฟังสภานิติบัญญัติอีกต่อไป พวกเขานำฝูงชนบุกเข้าพระราชวังในวันที่ สิบ สิงหาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง และสามวันถัดมาพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก ก็ถูกประกาศจับกุมอย่างเป็นทางการ และถูกส่งตัวไปจองจำณหอคอยตองเปล และในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง สาธารณรัฐฝรั่งเศสก็เลยถูกสถาปนาขึ้นอย่างเป็นทางการ สภานิติบัญญัติแห่งชาติเปลี่ยนชื่อเป็นสภากงวงเซียงแห่งชาติ พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก ถูกตัดสินให้ประหารชีวิตในวันที่ สิบห้า มกราคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม หลังจากที่มีการค้นพบตู้นิรภัยภายในห้องบรรทมของพระองค์ ที่ได้บรรจุเอกสารลับมากมายที่เขียนติดต่อกับต่างชาติ ทำให้สภากงวงเซียง มีมติเอกฉันท์ให้ประหารพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก ในความผิดฐาน สมคบประทุษร้ายต่อเสรีภาพทั้งปวงและความมั่นคงแห่งรัฐ พระเจ้าหลุยส์พยายามอุทธรณ์โทษประหารแต่แพ้โหวตในสภา ทำให้ตัวของพระองค์ถูกนำไปประหารด้วยกิโยตินในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ความจริงแล้วเรื่องการปฏิวัติและการปฏิรูปฝรั่งเศสนั้นยังมีต่อจากนี้อีกเยอะเลยล่ะครับ แต่ถ้าว่าผมคิดว่าตัวของเนื้อเรื่องเกมนั้นน่าจะโฟกัสแค่ช่วงก่อนพระเจ้าหลุยส์จะถูกประหารเท่านั้นแหละ ซึ่งตรงนี้ผมก็บอกตามตรงนะครับว่าผมค่อนข้างจะเห็นใจพระเจ้าหลุยส์อยู่บ้าง เพราะจากที่อ่านๆมานี้พระเจ้าหลุยส์ก็ดูพยายามจะแก้ปัญหาเพื่อให้มันจบลงได้สวยทั้งสองฝ่าย แต่ทว่าก็เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่คอยชักใยทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายลงไปอีกเสมอ ซึ่งเอาจริงๆเรื่องพวกนี้มันก็น่าจะมีลับลวงพรางกันอยู่พอสมควรนั่นแหละครับ แต่ผมคงพูดอะไรมากไม่ได้นักเพราะเหตุการณ์มันก็ได้ผ่านไปมากกว่า สองร้อย ปีแล้ว ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับว่าทีมผู้สร้าง SteelRising นั้นจะนำเนื้อหาเหล่านี้มาดัดแปลงให้เข้ากับตัวเกมยังไง และสุดท้ายการปฏิวัติฝรั่งเศสในตัวเกมนั้นจะลงเอยเหมือนดังเช่นในหน้าประวัติศาสตร์ของโลกเราหรือไม่ ไปหาคำตอบกันในวันที่ แปด กันยายนนี้นะครับ